สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมมงคลกรรณิการ์เช่นเคยนะครับทาง YouTube Channel กับข่าวหนองคาย Good News นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารดีๆมีสาระและก็เป็นข่าวใกล้ตัวได้ง่ายๆครับด้วยการกดติดตามครับอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะครับหลายๆพื้นที่ก็ยัง ประสบปัญหามีการระบาดของโรคดังกล่าวอยู่นะครับที่จังหวัดหนองคายครับมีหน่วยงานหนึ่งที่ไม่กลัวโควิดนะครับนั่นก็คือสหกรณ์จังหวัดหนองคายนะครับเดินหน้าปล่อยเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์นะครับเพื่อให้สมาชิกได้กู้ยืมไปประกอบอาชีพเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีสู้ภัยโควิดครับ วันที่ ยี่สิบ มกราคมเวลา สิบนาฬิกา ณ ห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดหนองคาย นางสาวสิริมาวัฒโนรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ระดับจังหวัดครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายพยอมสวัสดีสหกรณ์จังหวัดหนองคายพร้อมด้วยคณะอนุกรรมการระดับจังหวัดเข้าร่วมประชุมนะครับ ที่ประชุมได้มีการพิจารณาอนุมัติเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์โดยมีสหกรณ์ยื่นเรื่องขอกู้เงินจากกองทุนโครงการปกติจำนวน ห้า แห่งทั้งการเลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงไก่งวงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูเลี้ยงปลาเลี้ยงวัววากิวเลี้ยงแพะปลูกมันเทศและด้านเกษตรกรรมอื่นๆวงเงิน แปดล้านสี่แสนบาท ขอกู้เงินโครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อการพัฒนาอาชีพสมาชิกสหกรณ์จำนวนหนึ่งแห่งวงเงิน หกแสนบาทเพื่อให้สมาชิกกู้ยืมตามโครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อการพัฒนาอาชีพสมาชิกสหกรณ์ และโครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อฟื้นฟูการดำเนินธุรกิจสหกรณ์หนึ่งแห่งวงเงิน แปดแสนบาท นางสาวสิริมาวัฒโนกล่าวว่าขอขอบคุณคณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ทุกท่านที่ได้ให้โอกาสแต่ละสหกรณ์ได้กู้เงินไปใช้และเจ้าหน้าที่สหกรณ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกคนที่ได้ลงพื้นที่ไปให้ความรู้ในทุกๆรูปแบบในการใช้เงินกองทุนเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่สมาชิกสหกรณ์ส่วนสมาชิกสหกรณ์ที่กู้เงินกองทุนไปนะครับก็ขอให้มีวินัยทางการเงินด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ในการประชุมได้มีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
อาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลักของสมาชิกสหกรณ์ แต่ยังขาดแคลนเงินทุนหมุนเวียนอัตราดอกเบี้ยต่ำในการประกอบอาชีพ กองทุนพัฒนาสหกรณ์จึงได้เข้ามามีบทบาทในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนเงินทุนหมุนเวียนอัตราดอกเบี้ยต่ำ โครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อการพัฒนาอาชีพสมาชิกสหกรณ์ ซึ่งเป็นการช่วยเหลือสมาชิกสหกรณ์ลดต้นทุนในการประกอบอาชีพ
ไร่อ้อย มาเป็นไร่มันเนี่ยครับมันเป็นสวนยาง
จำนวน หกแสน บาท จัดสรรให้กับสมาชิกกู้จำนวน ยี่สิบหก
รับการจัดสรรเงินกู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ เป็นเงินพัฒนาอาชีพนะครับมาหกแสนบาท
และจัดสรรให้สมาชิกทั้งหมด สามสิบ ราย เพื่อเป็น
ผมเริ่มเข้าโครงการเนาะที่ทางสหกรณ์เอาไปอบรม แล้วก็กู้เงินมาเลี้ยงแบ้เป็นรายได้เสริม
แบ่เป็นแพะใช่ไหม เราจะคืออยากให้ทางพวกเราเองทางวิชาการเองหรือทางบุคลากรของทางราชการเองเข้าไปแนะนำเขาด้วยมันจะได้ให้เขาเอาเงินตัวนี้ไปใช้แล้วมันไปทำก่อให้เกิดรายได้จริงๆก่อให้เกิดอาชีพขึ้นมาจริงๆอันนี้ก็เป็นอีก กองทุนหนึ่งก็หลายๆส่วนที่จะช่วยกันนะคะแต่ว่าอันนั้น
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมข่าวหนองคาย Good News ทาง YouTube Channel นะครับ และก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานที่จะนำข่าวสารดีๆ มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้การนำเสนอข่าวจบเพียงเท่านี้ครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งครับ สวัสดีครับ